อืม
อื้อหือ เดี๋ยวเอาชิ้นนี้ลงให้พี่หมก เยิ้มๆเลย มัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายค่ะพ้อกันอีกคือเก่าอ้าวเตรียมหมกมาอยู่ติ
สวัสดีครับ มาครับมาครับมา
<laughs> ค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะกับเราสองคนหมกแพรวพากินค่ะพี่น้อง
ครับผม หมกแพรวพากินมื้อนี้กินหยังครับ
ค่ะ ว้ายเนื้อก้อนใหญ่ๆพุ่นน่ะเห็นบ่
ปาติโท
เนื้อติดมันนะคะ
ครับผม
เนื้อติดมันพี่น้อง อันนี้เนื้อติดมันเราจะมาเฮ็ดเนื้อดาด
เนื้อดาดบ่
เนื้อดาดกระทะแบนถ้าเบิ่ง
โอ้โห
ต้องถ้าเบิ่งค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาหั่นเนื้อก่อนโอ้สร้างบักไม้ขึ้น
หั่นเนื้อกันพี่น้องครับ
จะเอาตอนประมาณส่ำนี้เนาะ
ครับ อันนี้เป็นเนื้อติดมันบ่
แม่นค่ะ
เนื้อติดมันครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับนี่
โอ
โอ้
เบิ่ง้ข้างใน น่าทานน่าทาน
เบิ่งครับ
พี่น้องน่าทาน
สุดยอดเลย โคขุนเลยนะครับ โคขุนเลย
พุ่นน่ะ
แต่เขาเขาบ่เฮ็ดบางปานโคขุนดอก คือคล้ายๆว่าเขาเขาเฮ็ดกินเองเนาะ
ค่ะ
หืม สุดคำบรรยายครับพี่น้องครับ
โอ้โฮ
สีสันของเนื้อ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เนื้อสดๆเลยดิ เนื้อสดๆเลยนะครับ อืม แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วเนาะ สำหรับคนที่ชอบกินเนื้อนะครับ
<laughs> เมนูของคนมักเนื้อ บางคนเพิ่นก็บ่กินเดะ โอ๊ย คุณไมเคิลขา คุณไมเคิล คุณไมเคิลตาโปค่ะ
ห่วย ขึ้นตาโบมันข่อยนี่น่ะ
อืม
<coughs> ชื่อนักร้องสมัยเป็นบ่าว ไม่ขึ้นตาโป หมู่ตั้งให้ครับหมู่เป็นดีเจกัน แต่ว่าเสียชีวิตแล้ว <laughs> ดูครับดูครับอืม
ฮ้วย
นี่สวยมากครับ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ เฮาสิเฮ็ดน้ำจิ้มแบบใดมื้อนี้
มื้อนี้จะเฮ็ดน้ำจิ้มผัดแจ่ว
แจ่วฮ้อน
แจ่วอันเนี้ย เขาเอิ้นว่าแจ่วหยัง
แจ่วฮ้อน ที่นี่เฮาสิมาเฮ็ด
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะครับ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนแม่นบ่
ผัด
ครับผม เรามีส่วนผสมของตะไคร้นะครับ
ค่ะบ่ต้องใส่หลายดอกใส่จักสามแว่น
เป็นหยัง มันเผ็ดบ่
บ่ค่ะใส่เพื่อความหอมซื่อๆ
เอาความหอม ตำให้ละเอียด เราก็สิตำเครื่องให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็จะนำไปผัดนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตตำก่อนตำก่อน น้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะครับ
ก่อนอื่นเราก็เอานี้ลงค่ะ น้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะครับ
เพื่อเราจะผัดเครื่องน่ะค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอหม้อร้อนแป๊บหนึ่ง
อืม หอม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  เคี่ยวไปเรื่อยจนเหลืองกันปะ
จนเหลืองแล้วค่อยเอาพริกลง
อืม ตอนนี้หอมมากเลยครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับ
เริ่มหอมแล้วค่ะ
มันจะหอมกลิ่นตะไคร้นะครับ
กระเทียมตะไคร้
กระเทียมตะไคร้ครับ
กับ เอ่อ ข่า
นี่เริ่ม
ร่วมกัน
เริ่มจะเหลืองนิดๆนะครับ <coughs> ใส่พริกป่นลงไปเลย
มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดจ้ะ มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ
อืม
มันจะแดงเห็นบ่ บางคนเพิ่นก็เอาพริกอันนั้นใส่เด้พี่หมก
พริกสด
พริกสด
พริกสด พริกสดก็สิต้องตำก่อนครับ
จ้ะ
ตำก่อน แต่ว่ามันสิบ่ได้มันแน่บ่ได้น้ำมันจากจากพริกนะครับ
เราก็เติมอันนี้ลง
เพลี้ยลงไปหมดเลย
เขี่ยลงเลย
นี่เห็นบ่
เราจะต้มไว้ค่ะ
เห็นไหม น้ำมันจะลอยนะครับ เป็นน้ำมันจากพริกนะครับ น้ำมันจากพริก
ค่ะ ค่ะ ผงชูรส เราก็จะเติมเกลือนิดนึง น้ำปลานิดนึง เกลือนิดนึง
อืม อืม
น้ำปลา เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
ชิมกันว่าได้พอดีแล้วเข้ากับปรุงลง
ตะกี้เฮ็ดบ่เป็นเด้ เห็นแม่เลาเฮ็ดก็เลยขอสูตรนำเลา
เป็นสูตรแจ่วฮ้อนนะครับตัวนี้สูตรแจ่วฮ้อน ตักใส่ถ้วย
โอเค
ตักใส่ถ้วยพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ
เสร็จแล้ว
แล้วเราค่อยใส่หอมลงไปนะฮะ
นี่
ลงเลย
อุ้ย อ้าจะเป็นตาแซ่บแท้พี่หมก
อืม
คุณน่ะ
นี่ครับพี่น้อง
ว้าว มาเด้อพี่น้อง
จริงเขา โอ้ นี่ครับดาดเลยดาดเลย
อะไรคือดาด อุ้ยแต่แซ่บบ่ค่ะ เอาก่อนเลยได้นี่
เอาเนยอีกสักก้อน
โอ้ยเป็นตาแซ่บ มาเด้อค่ะ
เอองัดออกกันงัดออกกัน
นี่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  อุ้ยพี่น้อง
แต่ผม
นี่ค่ะ
บ่มักกิน สุกปานใดนี่ครับ
นี่ เอาขึ้นดาดไว้เลย
หืม
ขึ้นดาดไว้เลย
โอ้โห อืม
อืมพี่น้อง อือ
ออคิดใส่ออคิดใส่
อืม
เนย เนยออคิด เนี่ย ถ้ามักความหอมของเนยใส่ และไฟเนี่ย เอฟ ซี บ่ต้องเร่งหลายครับ
คิดว่าไฟเฮาแห้งบ่
อยากแห้งอยู่ไม่เป็นไร
ย่างไว้เลย
แต่ผมจะกินแค่นี้นะครับ เอฟ ซี ครับ
แซ่บค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มโรยลงไปค่ะน้ำจิ้มราดเลย
หลาย
นี่
ราดราดราด
น้ำจิ้มราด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 
เอาราดน้ำจิ้มไปเลยครับ โอ้ยใครบ่อยากนะมันก็แล้วแต่ <laughs> สุดยอดเลย ครับ
อืม
อย่าอาปากของผมเด้อ ห้ามอาปากด้วยกันนะ
เอฟซีเพิ่นน่ะว่า อาปากกำเจ้าแหละ แซ่บ พักบ่
หอนมาก
หอมให้เป็นถุงเลย
แบบบ้านๆเฮา ถ้าอยากจะย่างก็ย่าง
เฮ็ดได้หลายแบบ
ผมไม่กิน สุกมากนะแพรว
เอาเลยค่ะ ย่างให้ย่างให้
ขอแค่ดาดๆครับพี่น้องครับ
ห่อนอันแขนตรงนี้นะไฟมันออกมาตรงนี้ น่าจะหันไปทางอื่น
<laughs> แล้วก็นั่นแหละ นี่ครับ กระดาษแค่นี้พอ
อุ้ย
ดาดแค่นี้พอ
มาเด้อ พี่น้องเอ้ย จิ้มมาทิ้ง จิ้มกับน้ำจิ้มมันอืม อื้อหือ
หมดแค่นั้น โอ้โหกินให้ทันนะจ๊ะ จิ้มไปเลยครับเนี่ย
จิ้มจิ้มจิ้ม โอ้โหนะโอ้โห
โอ้โห น้ำจิ้มเราบอกเลยเลยว่าเด็ดมาก
อืม
จี๊ดจ๊าด อื้อหือ อืม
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 โอ้ เนยอยู่นี่นะ เนยไปค่อนอยู่ตรงนั้นหมด
ผมจะย่างแค่นี้ เนี่ยน้อง เอฟ ซี ครับ เราจะย่างแค่นี้เห็นไหม โอ้โหแม่ข้าวเบิ้ง
เอาแต่แสบแผล พี่น้อง ทั้งห่อนทั้งอันนั้นบัดนี้อุ้ย มันตอนนี้เนี่ย <laughs> มันมันเยิ้มๆเลยตอนนี้ <laughs> นี่ค่ะตอนนี้ เยิ้มๆไม่ต้องสุกมาก
หืม
น้ำจิ้มเฮาพี่น้อง เอ้ยพี่ หน่อยยำยาง
อืม
เป่าได้เด้อมันฮ้อน
เมนูเนื้อ
อืม
หืม มื้อนี้ไป ยามพี่น้อง พี่สาวผมบ่มีแขวเลยคน ขอไปเอา กระดาษแป๊บ
เอาน้ำมันกินน้ำนี่ได้เขา
เอาน้ำ
อืม น้ำเปล่านี่นะ
ไม่มี ไม่มีนะ
ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง แซ่บขนาด มา
สุดยอดมาก
เราต้องตักน้ำจิ้มใส่เลย
ไม่ต้องอิจฉาเด้อ ไปหาไม่กินโลด <laughs> สูตรก็บอกแล้วนะฮะ
พี่น้อง น้ำจิ้มใส่
อื้อหือ เนื้อนุ่มอ่ะ อืม อืม
ไป ทั้งเผ็ดทั้งหอนพี่น้องเอ้ย
ออกคลิปออกคลิป ตอนนี้เขาสิ ไฟเขาเริ่มสิได้ทีแล้ว คือให้มันค่อยๆนะครับ เราค่อยๆดาด ขอไฟแป๊บนึงนะ
โอ้ยจะเป็นลูกดู ตัดออกเด้อตรงนี้ อืม
โอ้โหสุดยอดเลย
มามามาหอน ไฟมันแห้งเกิน ไฟมันแห้งเกิน
เว้ยวะล่ะเว้ยวะ
เนยหน่อย เนยหน่อย
เอา
เอาแล้วเอาแล้วพอ
น้ำมันบ่
โอ้ยพี่น้องมาเด้อ คำนี้
สุดยอด
หมกต้องเห็ดให้มันเป็นห่อๆสิแบบ มันมันเยิ้มๆนะพี่น้อง น้ำจิ้ม จะแซ่บมากเลย
อืม ผมขอดาดเอานะ โอ้โห สุดคำบรรยาย เดี๋ยว
ทั้งเผ็ด บ่มักเผ็ดก็ลดลดพริกลงเด้อค่ะสำหรับผู้ใดบ่มักเผ็ด อื้อหือ เอาใจคนนอนดึกเลยเด้อนี่
<laughs> ไปหาซื้อเนื้อดึก นี่บ่ เนื้อดึกแถวบ้านนี่บ่
มีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีถาด
บ่
ก็สิบอกเฮาซื้อให้อีกเด้
อืม
<laughs> เพิ่นอยากคือเฮาเด้ อืม
อืม
ไปดาดใส่หม้อไฟฟ้าก็ได้
อืม
บางคนเพิ่นก็มีหม้อไฟฟ้าเพิ่นก็ดาดเอา หม้อนี้เราก็จะร้อนแหน่ แต่ว่าเชื่อบ่หม้อไฟฟ้ากับหม้อแบบนี้น่ะมันต่างกันเดะ
ต่างกันครับ มันได้ความร้อนที่ ต่างกัน
โอ้โฮ
เอาแบบ สเต็กหน่อยสเต็กหน่อย
ตักน้ำจิ้มราดเลย
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
อืม อุ๊ย หยอดลงแล้ว โอ้โฮ <laughs>
ผักผมจะเลือกเป็นมิ้นท์ ไฟเขาเริ่มอ่อนแล้วฮะ เอาไว้ขนาดนี้พอ
ที่จริงอะไฟอ่อนๆน่ะดี เดี๋ยว
ถือเป็นประสบการณ์เนาะ <laughs> เนี่ย เอาอย่างนี้พอครับ หือ
โอ้โฮ บ่ไหวกับความร้อน ความร้อนบ่ต้องพูดถึง
เนื้อนุ่ม
อยากให้เนื้อนุ่มน่ะ บ่ต้องไป บ่ต้องไปหมักใส่ไอ้อิหยังเกาะผงหมักเนื้อนุ่มแม่นบ่ บ่ต้องไปใส่
ต้อง
ซื้อสับปะรดมา
แล้วก็ที่สำคัญ ต้องลุกแต่เช้า
เป็นหยัง
มันสิได้เนื้อพลอย
ฮะ
<laughs> มันสิได้เนื้อ
เกี่ยวหยัง
ฮะ เอ้าสวยสวยมากเขาก็ซื้อเนื้อ
อ๋อ
เนื้อ
เหลือแต่เนื้อหยาบไว้ให้
แม่น
อืม
เราต้องไปแต่เช้านะไปซื้อเนื้อเนี่ยตลาด
อืม โอเค เข้าใจแล้ว
ถ้าไปสวยได้กินเนื้อหยาบนะ นะแพรวๆนะ
เข้าใจแล้วจ้ะ โอ้ จะอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
บางคนเพิ่นก็บ่กินเนื้อ ต้องขออภัยเด้อ
เอาหมูก็ได้ หมูก็ดีค่ะ
ครับ แต่ทางบ้านเฮาเนี่ยภาคอีสานเราเนี่ยรับประทานเนื้อ อืม อืม
อันนี้มอบให้คุณ
ขอมอบสิ่งนี้ให้คุณ โอ้
ยังไง
สุดฟิน
เมนูเพิ่มความอ้วน
สำหรับพี่น้องที่อยากได้ปลานะครับ
ตัดออก
อย่าลืมนะครับ ติดต่อมา
ติดต่อมาค่ะที่ ศูนย์ หก สี่ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด นะคะเนี่ยยังบ่แล้วอยู่หั่นน่ะ
ครับ <laughs> ว่าไปว่าไป
<laughs> จ้ะสำหรับคลิปนี้เฮากะไปแล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ